วิธีเช็ครอยร้าวของบ้านก่อนที่คุณจะต่อเติม แบบแรกเลยนะคะ เป็นรอยร้าวแตกลายงานะคะ ที่บริเวณปูนนะคะ เป็นการที่ปูนฉาบผสมปูนไม่ดีค่ะ หรือว่ามีอากาศร้อนที่ร้อนจัดนะคะทำให้ความชื้นในปูนระเหิดออกไป อันนี้ไม่อันตรายนะคะ แต่ต้องทำการเก็บสีนะคะ เพื่อให้บ้านของเราสวยงามอยู่เสมอค่ะ แบบที่2นะคะก็คือร้าวแบบเฉียงหรือตรงนะคะ ของบริเวณปูนโดยที่ไม่ต่อชนกับเสานะคะ เป็นการร้าวจากการกระแทกแรงๆนะคะ เช่น มีข้างบ้านนะคะ มาตอกเสาเข็ม ก็สามารถที่จะเกิดรอยร้าวแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรอยร้าวตรงหรือเฉียงออกจากบริเวณปากวงกบประตูหรือหน้าต่างนะคะ ตรงนี้ก็ไม่อันตรายค่ะ แต่ส่วนสุดท้ายค่ะที่อันตรายมากๆเลยนะคะ รอยร้าวตรงหรือเฉียงเชื่อมไปชนกับเสาหลัก ถ้าชนแล้วเนี่ยหมายถึงเสาหรือคานของคุณมีปัญหารับน้ำหนักไม่ได้แล้วนะคะ